ครับกับสวัสดี FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุผู้สุคน ครับรอบนี้นะครับ ผลหวยลาวออก เมื่อกี้นะเนาะครับเนาะก็มาตามต่อกันอีกต่องวดเลยนะครับเด้อเพราะว่า เลขของเซียนนาดีก็หลุดไปนะครับทั้งเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งเลขชุดจับคู่กับบ่เขาเนาะครับเนาะพี่น้องก็ครับขอตรวจขออภัยพี่น้อง FC อีกรอบนึงนะครับ ครับเรามาเบิ่งผลหวยลาวรอบใหม่นะครับ <coughs> ผลหวยลาวออกนะครับ ผลหวยลาวออกนะครับ 7 2 9 8 6 2นะครับเนาะ ออกรอบ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ของวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ เลขที่ออกนะครับ729 862นะครับ เลข3ตัวไทยกับ862นะครับส่วนเลข ล่างนะครับออก98นะครับ3ตัวท้ายออก862ท้าย2ตัวบนนะครับก็ออก62นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออก98นะครับ ครับผลหวยลาวออกรอบเมื่อกี้นี่นะครับเนาะเซียนนาดีก็ คำนวณต่อแล้วก็ลงต่อเลยนะครับเด้อรอบนี้นะครับ ของเซียนนาดีนะครับที่ลงให้พี่น้องเฮานะครับ ก็ เลขจักคู่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ตามกันต่อนะครับ วันพุธที่4เนาะครับเนาะ พุธที่4 ตุลาคม 2566ลาวพัฒนา เซียนนาดีนะครับ เอา สู้กันต่อพี่น้อง FC ครับ <coughs> ครับ วิ่งนะครับวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับ เลขวิ่งกับว่าเขาพี่น้องเอ้ยรอบ สองทุ่มครึ่งนะครับมาตามต่อกันรอบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บนล่างนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ <coughs> ครับขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับเนาะมันบ่ถนัดนะครับ6 กับ 1นะครับ6 กับ 1นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ก็มี8 1ครับผม <coughs> 8 1 9 1นะครับ8 6 9 6มีเลขแค่หาคู่เด้อครับพี่น้อง FC ครับ16นะครับบ่แม่นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับมีแค่หาคู่นะครับ ครับ เด่น6รอง1นะครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ เอาแก้มืออีกพี่น้อง หลังจากหลุดไปทั้งเลขวิ่งนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ 6 กับ 1 นะครับ เด่น 6 นะครับ เด่น 6 <coughs> จับคู่นะครับ 81 91 86 96 นะครับ แล้วก็ 16 นะครับ <coughs> ครับหวังว่ารอบนี้ครับเซียนนาดีคงสิ แก้มือให้พี่ให้น้องได้นะครับก็ขอให้เป็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับรอบนี้ก็ เซียนนาดีก็บ่มีหยังนะครับก็มีแต่ตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่านะครับก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องอีกรอบนึงนะครับที่ คอยกดไลค์กดแชร์ให้เซียนนาดีนะครับแต่ว่าก็ ขอโทษขออภัยอีกเนาะพี่น้องเพราะมันบ่เข้านะครับตัวเลข ถ้าบ่เข้าก็คือหลุดเบิดทั้งเลขวิ่งนะครับถ้าเข้าก็คือเข้าเต็มๆนะครับของเซียนนาดี ครับเอาเข้ามาว่ากันใหม่นะครับรอบวันพุธนะครับ ครับรอบนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับขอให้พี่น้องโชคดีครับ ลาวพัฒนาวันพุธนะครับที่ 4 ตุลาคม 2566 ครับ อันนี้ก็เดึกแล้วนะครับก็ขอตัว นอนนะครับพอมันเดึกแล้วช่วงนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม